วิธีการขอ e-statement ฟรีจากธนาคารไทยพาณิชย์ ผ่านแอป SCB Easy ทำยังไงดูเลย ก่อนอื่นรบกวนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ผ่อนยืมกู้ออมมีทั้ง Facebook TikTok และ YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวิธีการขอ statement ฟรีผ่านแอปนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เปิดแอปก่อนเลย จากนั้นก็มาเลือกบัญชีอันที่ สอง ด้านล่างเลย มาที่หน้าบัญชีก็กดบัญชีที่ต้องการจะขอ e-statement แล้วก็มากดบริการอื่นๆ ก็จะมีขอรายการเดินบัญชีเนี่ยขึ้นมาจากด้านล่างก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ หน้าขอ statement ก็จะให้เลือกช่วงเวลาว่าจากเดือนไหนถึงเดือนไหนนะ ก็เลือกได้เลย จากนั้นก็กดส่งคำขอได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ รายการเดินบัญชีจะถูกส่งเข้ามาในอีเมลของเรา ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้เลย และรหัสผ่านคือวันเดือนปีเกิดเป็นปีคริสตศักราช อย่างเช่นเราเกิดวันที่ สิบห้า เดือนเมษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็จะกลายเป็น หนึ่งห้าศูนย์สี่หนึ่งเก้าเก้าเก้า เสร็จแล้วเราก็เปิดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการขอ e-statement จากธนาคาร ผ่านแอปพลิเคชัน ใครทำได้แล้วรบกวนนิดนึงนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะว่าทำได้แล้วนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ